รถเล็กสเปคใครวันนี้อยู่กับอ๊อดอ๊อดออโต้คาร์อีกเช่นเคยนะคะ มีรถสวยๆ มานำเสนออีกแล้วค่ะ คันนี้จะเป็น Honda Brio ปี 2012 นะคะ รถบ้านสวยกริบแบบนี้เลยนะคะ สีขาวหายากนะคะ สีขาวตามหานะคะ ใครที่ตามหาสีขาวอยู่อย่าพลาดเลยนะคะ คันนี้รีบเข้ามาจับจองกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันก่อนนะคะ ภายในบอกได้เลยค่ะว่าสะอาดสวยกริบไม่มีตำหนิเลยนะคะ คอนโซลสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าได้ทั้ง 4 บานเป็นรุ่นท็อปเลยค่ะคันนี้ แอร์ก็คือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เย็นฉ่ำไปเลยค่ะ มีวิทยุฟังเพลงเพราะๆได้เลยนะคะ คันนี้แอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติขับง่ายสุดๆไปเลยนะคะ ขับได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายไปเลย เบาะก็คือสี two-tone แบบนี้นะคะ สะอาดสวย clean clean แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ว่าจะกว้างไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ถือว่านั่งได้สบายนะคะ วางขาก็คือก็ได้สบายนะคะ คันนี้ใครที่มองหารถคันเล็กๆ หาที่จอดง่ายนะคะ แถมสุดประหยัดน้ำมันก็คือเป็นคันนี้เลยค่ะ ราคาเบาๆเท่านั้นนะคะ 200,000 มีทอนค่ะ ขายเพียงแสนกว่าบาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ เข้ามาดูรถ เข้ามาสอบถามเงื่อนไขกันก่อนได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดเลยนะคะทำสัญญาให้ถึงที่ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ก็คือน่ารักมินิมอลมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาชม ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็คือถือว่าเก็บของเก็บสัมภาระก็คือถือว่าได้จุได้เยอะอยู่นะคะ ก็มีแผ่นรองกันเปื้อนมาให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์มีให้ครบเช่นเคยค่ะ ยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงก็มีให้ครบเลย คันนี้สามารถพับเบาะได้นะคะ เพียงดึงปุ่มซ้ายขวาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ผลักไปข้างหน้าก็คือ สามารถพับเบาะเก็บของเพิ่มได้จุได้อีกเยอะไปเลยนะคะ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ คันนี้เครื่องยนต์สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC 4 สูบนะคะ บอกแล้วค่ะว่าคันนี้จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆค่ะ รถเล็กแต่ได้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่ารถเล็กแล้วเครื่องจะอืดนะคะ คันนี้ได้เครื่องยนต์ 4 สูบขับได้แรงแน่นอนนะคะ แถมสุดประหยัดน้ำมันกันเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาสามารถวิดีโอคอลดูรถได้ หรือสะดวกเข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์รถอ๊อดอ๊อดออโต้คาร์หรือโทร 081-7094646 ยินดีให้บริการค่ะ